กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับพบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็คลิปนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับถอนเงินในแอป My Pop Star ตัวนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถคลิกที่ลิงก์นะครับใต้ล่างคลิปเพื่อดาวน์โหลดแอปนี้นะครับ ไปเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับแอปนี้นะครับ ถ้าใครนะครับอยากหาเหรียญในแอปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ การหาเหรียญนะครับไว้ในใต้ล่างคลิปเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะหาเหรียญนะครับ ว่าหาตรงไหนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปนั้นไว้ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ถ้าใครอยากดูก็สามารถกดไปดูได้เลยนะครับ แล้วก็การถอนขั้นต่ำของแอปนี้นะครับ จะอยู่ที่ สิบ บาท ถอนสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ การถอนจะมีแค่ True Money Wallet อย่างเดียวนะครับ แล้วก็การเล่นนะครับ ก็จะเป็นการเล่นง่าย ๆนะครับ เป็นเกี่ยวกับการเล่นเกี่ยวกับลูกกวาดตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เราจะได้รับเหรียญมาเรื่อยๆเลยเห็นไหมนี่นะครับ แล้วก็ถ้าเราเล่นจบนะครับ เราก็จะได้รับเหรียญมาทั้งหมดนะครับ หนึ่งพัน เหรียญ เล่นแบบให้ไม่มีเหรียญในตาราง ไม่ใช่นะ ไม่มีตัวสิ่งของในตารางนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดเล่นไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ การเล่นนะครับก็จะไม่จำกัดครั้งในการเล่น สามารถเล่นได้ตอนไหนก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถเล่นได้ทุกที่นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ ก็ใต้ล่างคลิป แล้วก็สำหรับใครเล่นใหม่นะครับ ก็ฝากรหัสนี้นะครับ ข้างๆคลิปนะครับ ก็ฝากใส่ให้เพื่อนๆด้วยละกันนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับไปประมาณ สามพัน เหรียญไปเลยฟรีๆเลยนะครับ เผื่อไม่เป็นการทำคลิปนี้นานเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ถอนเงินในแอปนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนกดเข้ามาตรงคำว่าถอนข้างบนเลยนะครับหนึ่งที่เขาเขียนไว้อยู่นะครับ แล้วก็ถ้ามีเสียงรบกวนตรงไหนนะครับ ผมขออภัยด้วยละกันนะครับ พอดีฟ้าร้องดังนิดนึงนะครับ แล้วก็การถอนจะมีแค่ True Money Wallet อย่างเดียวนะครับ ถอนสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาท แล้วก็ถอนสูงสุดจะใช้เหรียญทั้งหมดนะครับหนึ่งล้านสองแสนเหรียญ แล้วก็จะเท่ากับ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ สิบสอง ล้านเหรียญนะครับ ไม่ใช่ หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญนะครับ แล้วก็ถ้า สิบ บาทก็จะใช้ หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญ แล้วก็บวกกับอีก ห้าร้อย เพชรนะครับ เพชรสามารถนำไปถอนได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนไม่มีเพชรนะครับ เพื่อนๆก็ไม่สามารถถอนได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการถอน หนึ่งร้อย บาทนะครับ จะใช้เหรียญทั้งหมดหนึ่งล้านสองแสนเหรียญจะได้เท่ากับ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ สองร้อย บาทก็จะเท่าๆกับประมาณสองล้านสี่แสนเหรียญจะเท่ากับ สองร้อย บาท แล้วก็ถอนเงิน ห้าร้อย บาทนะครับ จะใช้เหรียญทั้งหมด หก ล้านเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาถอนไปจำนวนเงิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็กด สมัครตอนนี้ได้เลยนะครับ จะเป็นสมัครเกี่ยวกับการใส่เบอร์บัญชี Wallet ของเรานะครับ นี่นะครับเป็นเพื่อนใส่เบอร์บัญชี Wallet ของเพื่อนเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตารางการถอนเรานะครับน่าใช่นะครับ ตารางการถอนนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนรอก่อนนะครับ พอดีเน็ตช้านิดนึงนะครับ เน็ตช้ามากเลยนะครับ ไม่ปรากฏได้เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาถอนเลยละกันนะครับ ก็กดถอนเงินตอนนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนใส่เบอร์อะไรเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถกดสมัครถอนเงินได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ผมทำการใส่เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็สามารถกดสมัครถอนเงินนะครับ กดยืนยันนะครับ ก็กดยืนยันแล้วนะครับ เงินจะเข้าภายในนะครับหนึ่งถึงเจ็ดวันนะครับ ถือว่านานนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเพื่อนรอก่อนนะครับ พอดีเน็ตทรูของผมนะครับ กากมากนะครับ เห็นไหมครับเน็ตช้ามากเลยนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนรอก่อนนิดนึงนะครับ รอก่อนแป๊บนึงนะครับ โฆษณาแต่ละโฆษณานะครับ ในแอปนี้นะครับ บางทีนะครับ โฆษณาก็อาจจะยาวนะครับ หรือว่าสั้นนะครับ แตกต่างกันนะครับ ก็แล้วแต่ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปจบเลยนะครับ เดี๋ยวเงินก็เข้าแล้วนะครับ ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ แอปนี้นะครับก็สามารถถอนเงินให้เราแล้วนะครับ ก็ไม่นานมากนะครับ ใครที่สนใจก็ใต้ล่างคลิป แล้วก็ใครที่อยากจะหาเหรียญนะครับ สามารถเข้าไปดูที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การหาเหรียญนะครับ ไว้ในใต้ล่างคลิปเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ